รายการนี้มันดีจริงเลยเปลี่ยนคนขี้เหร่เป็นคนสวยได้ยังไงสวย
เออ
อ้าวคุณ ไปอาบน้ำ
โอ้ยผมยังไม่เมื่อยอยู่เลยคุณ
เมื่อก็ไปอาบน้ำ
ขอนอนสักแป๊บนึงแป๊บเดียว
คุณไปอาบน้ำทีเดียวคุณมานั่งนั่งหลายๆแป๊บนอนได้หลายแป๊บจะนอนหนึ่งครั้งฉันก็ไม่ว่าเลย
โอ้ยคนมันเพลียคุณผมทำงานทั้งวันเลย
มันจะเพลียอะไรนักหนาก็ไม่รู้
แล้วคุณจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
ก็ทำงานเหมือนกันทุกวันนั่นแหละมันจะไม่เมื่อยกับคนอื่นได้ยังไงเนี่ย
แล้วจะมาประชดประชันอะไรกันเนี่ยฮะก็อยู่กันแค่นี้
แล้วเวลาดูด้วยควรจะกลับมาถึงตั้งนานแล้วมั้ง
ก็ผมมีงานด่วนไงงานเพิ่มไง
ถ้ามันด่วนมากเพิ่มมากทำไมไม่ประชุมแต่เมื่อวานมาประชุมอะไรวันนี้
ผมไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัท
ฝากบอกไอ้ผู้จัดการเจ้าของบริษัทด้วยปล่อยผัวจะกลับบ้านมาเร็วๆด้วย
โอ้ย เฮ้ย
ผ้าเนี่ยก็กองไว้เถอะ เช็ดแล้วก็วางไว้ตรงเตียงอ่ะ มันก็เหม็นชื้นจ้ะสักพักอ่ะคงต้องเก็บเห็ดกินกันอ่ะ ทีวีก็ไม่ปิดคิดจะหลับก็หลับ ไม่ปิดก็นั่งดูต่อเลยแล้วกัน
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่า
ดีนะละเมอ ถ้าไม่ได้เมอแล้วมึงโดนแน่
มึงยังเข้าอีกเหรอมึงยังเข้าอีกเหรอฮะอย่า เจอกูแน่มึงจะรู้กูเป็นใครนักมวยเก่ามึงอย่าเข้ามาอย่า
มึงจะรู้ใช่ไหมว่ากูเป็นใครมันเรื่องอะไรมันดูอะไรสงสัยต้อง
มึงหนีเหรอมึงจะหนีเหรอมึงหนีกูเหรอฮะมึงหนีกูมึงหนีกูมึงหนีกูเหรอมึงหนีกูมึงหนีกูเหรอฮะมึงหนีกูเหรอ มึงยังอยู่ใช่ไหมมึงยังไม่ไปใช่ไหมมึงยังไม่ไปใช่ไหม มึงยังไม่ไปใช่ไหมฮะมึงอยากเจอดีใช่ไหมฮะฮะสุดท้ายมึงก็หนีกูจนได้
เฮ้ยอยากนั่ง
มึงมุดดินหนีกูจะตามมึงไปเดี๋ยวนี้แล้ววะ หนีกูไม่รอดหรอก
พรุ่งนี้กูจะต้องรู้ให้ได้มึงฝันเรื่องอะไรมึงมีมุดมึงมีหนี มึงเจอ